โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mr. Kanun Gamer ด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมในส่วนของเทคนิคและวิธีการนะผมของในส่วนของ Windows สิบเอ็ด นะครับในวิธีการที่เราจะเปลี่ยนเรื่องของหน้าจอ Desktop นะครับหรือว่ารูปนะครับเพื่อนๆก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนครับต้องการให้จะเปลี่ยนรูป พื้นหลังวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูทั้งวิธีการสำหรับใครที่ ใช้ Windows ตัวแท้นะครับหรือว่า crack เรียบร้อยไม่ไม่ crack เรียบร้อยสิไม่ crack นะฮะเออใช้ Windows แท้นะครับผมผมติดคำว่า crack ไปแล้วฮะจากรอบจากคลิปที่แล้วที่ที่บอกเพื่อนๆไปเรื่องของการซื้อคีย์แล้วฮะอ่าใครที่ใช้ Windows แท้นะผมก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่องของวิธีการครับแต่ว่าส่วนใครที่ใช้ Windows แท้เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ทำการ activate นะครับหรือว่าไม่ได้ใส่คีย์ไม่ได้ใส่คีย์แท้ไว้เนาะมันก็จะอ่าเปลี่ยนโปรไฟล์หรือว่าเปลี่ยนรูปด้านหลังไม่ได้ครับแต่ผมพอมีวิธีหรือทางลัดให้เพื่อนๆได้อยู่นะครับว่าเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับก็ไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆก็สำหรับวิธีแรกนะครับทุกคนผมอยากให้เพื่อนนะครับผมก็ใครที่ซื้อตัว Windows มานะครับหรือใครได้ใช้โน้ตบุ๊กที่มี Windows สิบเอ็ด ที่เป็น Windows ที่มีติดติดเครื่องมาอยู่แล้วครับก็ง่ายที่สุดครับคลิกขวาที่หน้าจอครับเพื่อนตรงไหนก็ได้ครับพื้นที่โล่งๆนะครับแล้วกดที่หัวข้อของคำว่าแสดงตัวเลือกเพิ่มเติมแบบนี้ครับเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับผมอยากให้เพื่อนนะครับไปกดหาคำว่าปรับแต่งการตั้งค่าส่วนบุคคลตรงนี้ครับเพื่อนกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนมากลางจอนิดนึงนะครับใครที่ใช้ Windows แท้นี่ก็คงไม่ไม่น่าจะมีผลอะไรนะครับเพราะว่าอ๋อฟีเจอร์หลักๆตรงนี้มันจะเปิดให้ใช้งานนะครับก็เนี่ยครับทุกคนเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันมีคำว่าพื้นหลังอยู่ก็คลิกเข้าไปครับต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวอ่า background เพื่อนๆของตัว Windows ครับมีฟีเจอร์ให้เราเลือกอยู่ประมาณสี่ตัวนะครับผมก็สำหรับในหัวข้อแรกนะครับที่เขียนคำว่าปรับแต่งพื้นหลังของคุณนะเพื่อนๆตัว Windows ครับเขาจะมีฟีเจอร์ให้เราเลือกสี่ตัวตัวแรกก็คือรูปภาพนะครับรูปภาพก็แบบที่ผมเลือกมานะครับเพื่อนหรือว่าจะเป็นสีเดียวสีเดียวก็คือจะเป็นสีอย่างเดียวเลยครับเลือกสีมาเป็นสีอะไรก็ได้นะเพื่อนหรือจะใช้การนำเสนอภาพนิ่งนะครับการนำเสนอภาพนิ่งก็คือการเลือกรูปของเพื่อนๆขึ้นมาเลยครับสมมติว่าเพื่อนๆมีรูปครอบครัวหรือว่ารูปรูปเพื่อนๆอะไรเงี้ยอยากจะลงเนาะก็สามารถลงมาเตรียมไว้แต่ว่าการนำเสนอภาพนิ่งอ่ะมันก็อารมณ์เหมือนประมาณ present นะ presentation นะครับรูปภาพจะถูกเปลี่ยนในทุกๆอ่ากี่นาทีเพื่อนๆก็สามารถตั้งได้นะครับโดยเพื่อนๆสามารถเลือกรูปเข้ามาได้หลายรูปเลยครับผมใช้คำว่าหลายรูปเลยนะเออก็เลือกรูปมาครับแล้วก็เลือกให้มันเปลี่ยนรูปภาพทุกๆกี่ทุกๆกี่วินาทีแค่นั้นเองครับเพื่อนง่ายๆครับโดยว่าแล้วก็อ่ามันจะมีคำว่าศูนย์ลำดับรูปภาพหรือว่าเพื่อนๆสามารถเรียงรูปภาพเองซึ่งวันนี้ผมไม่ได้ทำให้ดูนะเพราะว่ามันเป็นแค่เอารูปมาเรียงเฉยๆนะครับเพื่อนๆก็อันนี้คือการนำเสนอภาพนิ่งพูดง่ายๆคือ present รูปที่เพื่อนๆใส่เข้าไปแค่นั้นเองครับผมก็รูปโปรไฟล์เพื่อนๆจะเปลี่ยนตามรูปที่เพื่อนๆเลือกมานะครับหรือ Windows Spotlight ครับ Windows Spotlight ก็ตามชื่อเลยครับผมทุกคน Windows จะเป็นอ่า Windows จะเป็นตัวที่จัดการให้เราเองนะครับในการที่จะเตรียมรูปภาพที่เนี่ยอาจจะเป็นรูปภาพความสวยงามเรื่องต่างๆใน Windows จะเป็นคนจัดการมาให้ครับใครที่ใช้ Windows เอ็กซ์ พี มาก่อนจะเห็นนะครับว่าจะมีรูปภาพสวยๆที่ถูกถูกสร้างด้วย เอ ไอ หรือถูกเขียนหรือถูกวาดมานะครับหรืออาจจะถูกถ่ายได้จริงๆมาเนี่ยเป็นสถานที่จริงเนี่ยเพื่อความสวยงามแบบให้ผู้ใช้ดูเพลินตาไปนะครับก็ลองดูครับว่าจะใช้เป็นตัวไหนครับเพื่อนส่วนตัวผมผมจะกลับไปใช้รูปภาพของผมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ อ๋อถ้าใครได้เลือกรูปภาพมานะครับแล้วรูปภาพไซส์ขนาดรูปภาพมีมีความผิดเพี้ยนไปเนาะสามารถปรับที่ตรงนี้ได้นะครับผมมีหัวข้อเขียนคำว่าเลือกให้เหมาะสมสำหรับรูปบนเดสก์ท็อปนะครับก็ใครที่ใช้ Windows แท้ก็จะเลือกได้เยอะเลยนะครับอย่างผมผมจะใช้คำว่าพอดีนะเดี๋ยวผมกดซ้ำก่อน ผมมาใช้คำว่าพอดีเนาะก็ลองดูครับเพื่อนๆจะใช้ตัวไหนอ่ะเติมพอดียืดเรียงต่อกันกึ่งกลางหรือว่าขยายนะครับลองดูว่าเพื่อนๆใช้ตัวไหนแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันตอบโจทย์เพื่อนๆแล้วเพื่อนๆใช้งานง่ายหรือว่าสามารถใช้แล้วแบบเออ happy มีความสุขก็ลองดูแล้วกันเพื่อนๆว่าจะใช้เป็นตัวไหนนะครับก็โอเคประมาณนี้ครับสำหรับ ในส่วนของการเปลี่ยนรูปภาพเดสก์ท็อปเป็นรูปภาพ background นะครับของใครที่ใช้ Windows แท้เนาะโอเคทีนี้เราจะผมจะพาเพื่อนนะครับไปดู อ่ะก่อนจะไปผมไปเพื่อนดูข้างล่างนิดนึงแล้วกันอันนี้คือสีนะฮะสีมันจะเป็นสีของทีมนะครับผมสามารถเปลี่ยนได้นะเออเผื่อใครที่แบบเปลี่ยนรูปของผมอย่างของผมเป็นสีเขียวผมก็จะเปลี่ยนทีมให้เป็นสีเขียวเลยเนาะก็ประมาณนี้ครับแล้วก็เสริมอีกนิดนึงครับเพื่อนๆในส่วนของการตั้งค่าส่วนบุคคลนะครับในหัวข้อของชุดรูปแบบนะครับเพื่อนๆกดเข้าไปหนึ่งครั้งแบบนี้นะฮะ เผื่อใครที่ต้องการจะดึงอ๋อในหน้าเดสก์ท็อปเนี่ยครับผมปกติแล้วมันจะมี My Computer หรือว่าถัง Recycle อะไรเงี้ยเออเผื่อใครต้องการดึงพวกอ๋อฟี feature หรือว่าทางเข้าพวกนั้นออกมาเพื่อนๆสามารถกดที่ตรงนี้นะครับผมในส่วนของการตั้งค่าส่วนบุคคลนะครับแล้วก็เลือกเป็นชุดรูปแบบนะครับเลือกคำว่าการตั้งค่าไอคอนบนเดสก์ท็อปนะครับผมกดเข้าไปแบบนี้นะฮะเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถ add เข้าไปได้ครับสมมติผม add คอมพิวเตอร์ของฉันเข้าไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าแผงควบคุมเนี่ยแล้วกดตกลงนะครับไอ้พวกพวกเนี้ยไอ้พวกที่เราเลือกมาเนี่ยครับก็จะมาอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปทำให้เราเข้าใช้งานง่ายเนาะประมาณนี้ครับเพื่อนๆโอเคปิดไปเลยครับทีนี้ครับผมผมจะพาเพื่อนๆไปดูในส่วนของใครที่อ่าไม่ได้ใช้ไม่ไม่ได้ activate Windows หรือว่าไม่ได้ซื้อ key นะครับผมก็สำหรับใครที่ไม่ได้ activate ไว้นะครับเพื่อนๆวิธีการที่เราจะเปลี่ยนรูปเดสก์ท็อปนะครับผมก็ง่ายที่สุดเลยครับก็สมมติว่าเพื่อนๆมีรูปใดรูปหนึ่งอ่ะสมมติผมยกตัวอย่างรูปรูปอ่ารูปของผมมาเหมือนเดิมนะครับผมจะทำการคลิกขวาหนึ่งครั้งเพื่อนๆอันนี้ต้องบอกครับผมทำกับ Windows สิบเอ็ด นะครับคลิกขวาหนึ่งครั้งเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันจะมีเขียนคำว่าตั้งเป็นพื้นหลังของเดสก์ท็อปนะครับก็กดคลิกไปหนึ่งครั้งแค่นี้เองกันเพื่อนรูปภาพของเพื่อนครับก็จะถูกเปลี่ยนเป็นรูปที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับผมก็อันนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับแต่ผมต้องบอกกับเพื่อนก่อนนะครับว่าการเปลี่ยนรูปภาพด้วยการคลิกขวากดแบบนี้นะครับผมเพื่อนๆจะไม่สามารถเดี๋ยวผมขออนุญาตพับจอนะฮะเพื่อนๆจะไม่สามารถปรับขนาดได้นะครับผมคือถ้ารูปมาขนาดไซส์แค่ไหนอะสมมติว่ารูปแตกไปใหญ่ไปหรือว่าเล็กไปกว้างไปอะไรเงี้ยคือเพื่อนๆจะไม่สามารถปรับแต่งได้นะครับวิธีการได้ง่ายที่สุดก็เผื่อใครที่ต้องการหารูปสวยๆนะครับก็ผมแนะนำนะครับลองหาขนาดรูปที่มัน match กับหน้าจอเราสมมติเพื่อนๆใช้จอขนาด Full เอช ดี ก็ให้ search รูปนะครับสมมติเราต้องการรูปสวยๆใช่ไหมก็ search อาจจะเป็นรูปแมวขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับผมก็ลองไปดูขนาดจอของเพื่อนกันนะครับผมว่าเพื่อนๆใช้ขนาดจอเท่าไหร่เนาะจะได้ใช้รูปภาพ background ให้สมส่วนแล้วก็สวยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ activate Windows แล้วกันนะครับโอเคอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนรูปภาพ background สำหรับใครที่ไม่ได้ทำการ activate Windows นะครับและอีกวิธีการหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆนะครับคลิกขวาเหมือนเดิมนะครับในรูปที่เพื่อนๆต้องการที่จะนำมาใช้เป็นรูป background นะครับและให้เพื่อนๆเลือกหัวข้อของคำว่าระบายสีนะครับหรือว่า paint นะผมถ้าเป็นภาษาไทยนะของผมมันตั้งภาษาอังกฤษไว้นะครับกดเข้าไปหนึ่งครั้งครับผม หลังจากที่มาในหน้าของ Paint แล้วนะครับทุกคนใครที่เคยใช้โปรแกรม Paint ก็จะรู้ดีนะครับ โปรแกรม Paint ก็เป็นโปรแกรมวาดรูปธรรมดาเนี่ยครับผม โปรแกรมที่จะไว้วาดเขียนหรือว่าแคปรูปอะไรพวกนี้ครับผม แต่ว่าผมจะบอกก่อนนะครับทุกคนโปรแกรมโปรแกรม Paint นะครับมีฟีเจอร์พิเศษอยู่ สำหรับการเปลี่ยนรูปภาพเดสก์ท็อปนะก็คือเพื่อนๆสามารถกดไปที่หัวข้อคำว่าไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าหัวข้อเกือบสุดท้ายเลยนะครับเขาจะเขียนคำว่าตั้งเป็นพื้นหลังของเดสก์ท็อปครับเพื่อน แล้วก็คือการที่เราเอ่อมาเปลี่ยนรูปภาพ background ในโปรแกรม Paint นะครับมันดีอย่างหนึ่งมันดีกว่าการที่ผมไปคลิกขวากับรูปตรงๆอย่างหนึ่งคือ ถ้าที่เพื่อนๆจำได้ที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะการคลิกขวาใส่รูปตรงๆนะเพื่อนๆจะไม่สามารถปรับขยายหน้าหน้าจอเอ้ยปรับขยายรูปภาพนะครับให้มันเต็มหรือว่าให้มันสมส่วนให้มันดูสวยได้ แต่ถ้าเพื่อนๆทำในโปรแกรม Paint หรือว่าโปรแกรมระบายสีนะครับเพื่อนๆสามารถสามารถเลือกได้สามตัวนะไม่ว่าจะเป็นการเติมท้ายหรือกึ่งกลางครับก็ถือว่าเป็นอีกเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งเนาะที่โปรแกรม Paint มีให้นะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆไปกดคลิกขวาตรงๆกับรูปเลยมันไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงขนาดไซส์รูปให้มันพอดีกับหน้าจอได้เลยนะครับแต่ว่าในโปรแกรม Paint นะมันสามารถเลือกได้สามตัว ก็อย่างน้อยก็ยังมีให้เลือกบ้างก็ยังดีนะครับเพราะว่าถ้าใคร deactivate มาก็ก็ดีหน่อยครับทุกคนเพราะว่าถ้าถ้าเพื่อนๆเห็นในช่วงต้นคลิปของผมนะมันจะปรับเปลี่ยนได้หลายอย่างนะของผมจะเลือกเป็นพอดีใช่ไหมเออแต่ว่าอันนี้คือเลือกได้แค่สามตัวนะครับก็ลองดูครับเพื่อนๆอ่าผมจะไม่ได้เปลี่ยนให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะฮะเพราะว่าตรงนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะไปลองกดดูนะครับว่าอยากใช้เป็นตัวไหนครับสามตัวลองกดไล่ลองกดไล่เรียงดูครับพอกดเสร็จแล้วพับจอดูมาดูว่าอ่ารูป background ที่เราเลือกมาขนาดสมส่วนสวยดีไหมครับผมก็แค่นั้นเองครับเพื่อนก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมใครที่มีคำถามก็สามารถทิ้งเอาไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมมาไล่ต่อนะเพื่อนวันนี้ครับลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ